นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะสุตโสสังระพเตปัญญันติ ณ บัดนี้อาตมาภาพ จักได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ธรรมสวนานิสังสกถา พรรณนาอานิสงส์แห่งการฟังธรรม พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ของพุทธบริษัทเพื่อสำเร็จเป็นธรรมสวนามัยกุศล ฉลองศรัทธาแห่งสาธุชน ผู้ซึ่งมาร่วมประชุมสดับตรับฟังพระธรรมเทศนาณเพลาวันนี้โดยสมควรแก่กาลเวลา ด้วยเวลาวันนี้เป็นวันที่ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้มาประชุมพร้อมกัน เพื่อสดับตรับฟังพระธรรมเทศนา ตามประเพณีที่โบราณบัณฑิตเคยประพฤติปฏิบัติมาแล้วเป็นเวลาช้านาน การฟังธรรมนี้นับเป็นกิจที่อำนวยผลดีประการหนึ่ง กล่าวคือทำให้ผู้สดับตรับฟัง เป็นผู้รู้ความหมายแห่งคำสอน ทางพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี อันคำสอนทางพระพุทธศาสนานั้น พระบรมศาสดาทรงจำแนกไว้มากมาย มีทั้งภาเวต ธรรมคือ ส่วนที่พึงบำเพ็ญให้เกิด มีพอกพูนขันธสันดาน ของเราพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป และปหาตพธรรม คือส่วนที่พึงละเว้นไม่นำมาประพฤติด้วยเป็นส่วนเสีย อาจให้เกิดทุกข์แก่ผู้ประพฤติได้ ด้วยเหตุฉะนี้ไซร้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสรรเสริญการฟังธรรมว่าเป็นมงคลอันสูงสุด ด้วยพระพุทธภาษิตในมงคลสูตรว่า กาเลนะธัมมสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง การฟังธรรมตามกาล การฟังธรรมตามกาลอันเหมาะอันควร ย่อมเป็นมงคลอันสูงสุดดังนี้ โดยอธิบายว่าในทางพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาทรงกำหนดวันฟังธรรมเฉพาะการพิเศษ เช่นวันอุโบสถแปดค่ำ สิบสี่ค่ำ หรือสิบห้าค่ำ เรียกโดยภาษาบาลีว่าวันธรรมสวนะ เป็นวันที่ฟังธรรม หมายความว่าเมื่อถึงวันธรรมสวนะเข้าแล้ว เราพุทธบริษัทต้องประชุมกันฟังธรรม ณ ธรรมสวนะมณฑลแห่งใดแห่งหนึ่ง มีโบสถ์วิหาร ศาลาการประเรียน เป็นต้น แต่การฟังธรรมนั้น พุทธบริษัทย่อมฟังได้ในกรณีอื่นๆ เช่น เมื่อกระทำบุญแล้วก็มีใจผ่องแผ้ว ใคร่ทราบอานิสงส์แห่งการทำบุญนั้น ก็นิมนต์พระให้แสดงในเรื่องที่ตนสนใจ ใคร่สดับดังนี้ก็ได้ อันพุทธบริษัทจัดให้มีการแสดงธรรม ด้วยเป็นผู้สนใจในการละความชั่วประพฤติความดี จัดว่าเป็นผู้ประกอบกิจอันชอบด้วยเหตุผล พอข้าที่ตนเป็นผู้รู้ไม่ประมาท นับว่ายึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์สองประการ ดังพุทธภาษิตที่พระธรรมานิสรตรัสไว้ว่า อปมัตโตอุโภอัฏฐะ อธิคันหติปัณฑิโต แปลว่า บัณฑิตผู้ไม่ประมาทย่อมยึดประโยชน์ทั้งสอง คือประโยชน์ตนและประโยชน์คนอื่นเอาไว้ได้ โดยอธิบายความว่า อันบุคคลผู้ได้นามว่าบัณฑิตนั้นไม่มีใครแต่งตั้ง ญาติมิตรสหายหรือใครก็ไม่ได้แต่งตั้ง ทั้งนั้น หากแต่ได้มาเองโดยคุณสมบัติคือการประพฤติความดีหรือความชั่ว อีกนัยยะหนึ่งคำว่าบัณฑิตหมายถึงผู้รู้ ประจักษ์ด้วยปัญญา ตั้งแต่รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์มิใช่ประโยชน์ จะทำอะไรลงไปย่อมใช้ปัญญาสอดส่องเสียก่อนแล้วจึงทำ บัณฑิตย่อมไม่ประมาทย่อมบำเพ็ญประโยชน์เรื่อยไปตามเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ปล่อยชีวิตให้มันเปล่าประโยชน์และไม่มัวเมาในวัย เพราะรู้ดีเสมอว่า บรรดาคนที่เกิดมาแล้วไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ หรือหญิงชายล้วนมีความตายเป็นที่สุดเหมือนกันหมด จะต่างกันก็แต่ช้าหรือเร็วเท่านั้น ครั้นรู้ประจักษ์แล้วก็ตั้งหน้าประกอบคุณงามความดีมีประการต่างๆ เสียแต่เวลาที่ยังมีความสามารถเพียงพอ ซึ่งประกอบกิจการที่เป็นประโยชน์ได้มากมาย ทั้งไม่มัวเมาในความไม่มีโรคกล่าวคือ ในขณะที่ร่างกายยังแข็งแรงก็รีบประกอบกุศลกรรมเต็มกำลังความสามารถ มิได้ปล่อยใจให้มัวเมาเพลิดเพลินยินดีด้วยอำนาจกามคุณทั้งห้า คือรูปที่สวย เสียงที่ไพเราะจับใจ กลิ่นที่ยียวนชวนสูดดม รสที่อร่อยชวนกิน โผฏฐัพพะสัมผัสที่อ่อนนุ่มชวนแตะต้องลูบคลำนำให้ติดใจ เหล่านี้ล้วนทำให้บุคคลผู้ประมาทมัวเมาหลงละเลงทั้งนั้น แต่บัณฑิตรู้เท่าทันหาได้หลงยินดีตามไม่ รีบเร่งประกอบกิจการกุศล ด้วยไม่ทราบว่าโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งเป็นอุปสรรคแก่การประพฤติธรรมคุณงามความดี จักมาถึงตนเมื่อใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่า ผู้ไม่ตาย โดยบาลีในธรรมบทขุททกนิกายว่า อัปปมัตตานะมียันติ ผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย อธิบายว่า อันบุคคลหรือสัตว์ที่เกิดมาแล้วในโลกนี้ ซึ่งจักไม่แก่ไม่ตาย ย่อมไม่มี แต่ท่านที่ไม่ประมาท พุทธาธิบัณฑิตกล่าวว่า จะต้องมีทางที่จะบรรลุอมฤตธรรมจนได้โดยไม่ต้องสงสัย และตำหนิผู้ประมาทมัวเมาว่าเป็นเหมือนผู้ที่ตายแล้ว พระประทีปแก้วตรัสไว้ในธรรมบทขุททกนิกายว่า เยปมัตตายถามตา คนประมาทเหมือนคนตายแล้ว อธิบายว่า คนที่ตายแล้วย่อมหมดโอกาสที่จะประพฤติความดี คือคิดจะทำความดีหาได้ไม่ฉันใด ผู้ประมาทมัวเมาเพลิดเพลินอยู่ในอารมณ์ต่างๆ ก็ย่อมไม่มีโอกาสที่จะบำเพ็ญความดี คือคิดจะประกอบคุณงามความดี เพียงขณะจิตเดียวก็หาไม่ ฉะนั้น ฉะนั้นพุทธาธิบัณฑิตจึงกล่าวว่าผู้ประมาทเหมือนคนตายแล้ว ดังนี้ ส่วนบัณฑิตเห็นคุณแห่งความไม่ประมาท จึงดำรงอยู่ตน จึงดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาท พยายามบำเพ็ญคุณงามความดีมีประการต่างๆ เต็มตามกำลังความสามารถ การสดับตรับฟังพระธรรมเทศนา ดังที่ท่านทั้งหลายทำอยู่ในขณะนี้ ก็จัดว่าเป็นความดีของท่านทั้งหลายประการหนึ่ง เพราะการฟังพระธรรมเทศนาย่อมมีแต่ประโยชน์โดยส่วนเดียว อานิสงส์แห่งการฟังธรรมนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำแนกไว้ห้าประการคือ หนึ่ง ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สอง สิ่งใดได้ฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจชัด ย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด สาม กำจัดบรรเทาความสงสัยเสียได้ สี่ ผู้ฟังย่อมสามารถทำความเห็นของตนให้ถูกต้องได้ และห้า จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส เมื่อว่าโดยทั่วไปแล้ว การสดับตรับฟังพระธรรมเทศนา ย่อมทำให้เห็นอานิสงส์เป็นที่ประจักษ์ แม้ในขณะที่ฟัง เช่น เมื่อตนอยู่บ้านเรือน หรือที่อื่นใดจิตใจก็เป็นอย่างอื่น ครั้นถึงธรรมสภาศาลาการประเรียน หรือธรรมสวนมณฑลเข้าแล้ว จิตของตนก็ผ่องแผ้วปลอดโปร่งเป็นอันดี ได้รับความรู้เฉลียวฉลาดการตรับตับฟัง เพราะการแสดงเป็นธรรม เป็นการถ่ายวิชาความรู้แก่ผู้ฟัง ดังนั้นการสดับธรรมจึงนับว่ามีประโยชน์ มหาศาล ด้วยเป็นที่ตั้งแห่งปัญญา สมด้วยบาทคาถาพระพุทธภาษิต ที่อาตมาได้อัญเชิญมาตั้งไว้เป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า สดโสสังรพเตปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ซึ่งมีอรรถาธิบาย ดังแสดงมาด้วยประการฉนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้